นี่ก็เห็ดไข่มุกนี่พี่น้อง ป๊าดได้กินเห็ดไข่มุก อืม โอ้เสียงเครื่องบิน เห็ดไข่มุกนี่ระวังเด้อพี่น้องเก็บเว้าอีกก่อนเขาเว้าทุกคลิปแล้วเขาเก็บเนาะ นี่ เพิ่นมีคู่เหมือนเด้อจ้ะ อันนี้ เห็ดไข่มุกอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์กินได้พี่น้องนี่ นี่นะ นี่ แซ่บก็หยังนี่พี่น้องแล้วก็เห็ดละโงกบ้านเฮานี่ โอ้ยยายแม่เป็นหวัดพี่น้องจ้ะ ว้าได้เห็ดไข่มุกพี่น้อง มาห่อบ่เพิ่นสิห่วยแล้วเนาะนะ อ๋อเห็ดไข่มุกอีแม่ข่อย เอาไปป่นแซ่บก็หยังนี่ ออกมาต้องออกก็มีนี่ปล่อยเพิ่นไว้นี่ ถ้ามัน อันดอกตุ่มๆถ้าเฮาเก็บน่ะสิสิเบิ่งบ่อยากออกปานใดเด้พี่น้องจ้ะ นั่นเห็นบ่นี่สิเบิ่งบ่อยากออก ถ้าบ่เซียนเห็ดอีหลีสิบ่รู้เด้พี่น้องว่าเห็ดไข่มุกกินได้กินบ่ได้ระวังเด้อจ้ะ อืม อืมพุ่นน่ะจุ่มหนึ่ง จุ่มนี้มางามโพดงามโพแท้ อืม จุ่มนี่งามคักงามแน่ อืม เห็ดไข่มุก เพิ่นสิมีสีเขียวๆอีกสายพันธุ์หนึ่งก็กินได้เด้อพี่น้องเห็ดไข่มุกน่ะ สีเขียวๆน่ะกินได้ ก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่ง เออเพิ่นมีอยู่สองสามสายพันธุ์บ่ได้พี่น้องอยู่ในตำราหั่น เก็บให้ระวังระวัง อืม ตัวนี้เห็ดไข่มุกนี่ โอ้ยเป็นหวัดอีกแล้วยายแม่ เห็ดไข่มุกพี่น้องนี่กินได้สังเกตเบิ่งดีๆโลดนี่ ดอกนึง อืม อืมดอกตุ่มๆกันนี่นี่ อืม อืม ถ้าบ่เซียนเห็ดอีหลีเบิ่งบ่เป็นเด้พี่น้องเบิ่งบ่ออกเด้นี่ นี่ ขนาดยายแม่ยังว่าเออ ยัง ยังลางเที่ยกันโอ้แม่นบ่แม่นลางเที่ยพุ่นเด้ แต่ว่าอันนี้แม่นพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์กินได้จ้ะ เห็ดไข่มุก กินได้อันนี้ อืม อืม ตัวนี้เห็ดแม่มดนี่ เห็ดแม่มดนี่ ไข่มุกโอ้ยเสียงเครื่องบินไหม ตัด ขาเพิ่นออกก่อนพี่น้อง ภาษาเยอรมันเพิ่นสิเอิ้นอิหยังก็แพะ Perlpilz อิหยังนี่แหละเนาะข้อยก็ลืมพี่น้อง อืม กินได้เพิ่นสิมีดอกสีม่วงๆเป็นดอกสีเหลืองๆเขียวๆอืมอันหนึ่ง เก็บเห็ดไข่มุกนี่ต้องระวังนะผู้บ่ชำนาญอีหลีบ่เซียนเห็ดอีหลีน่ะโอ้ยอย่าเก็บเด้อพี่น้องจ๋า เป็นห่วงสุผู้สุคนจ้ะ ยายไม่เคยเก็บเคยกินเด้เนี่ยจังเก็บ คันอะไรมันนี่อะไรก็บ่มั่นใจก็บ่ต้องเก็บจั่งซี้นะ เพิ่นสิเบิ่งออกยากเห็ดไข่มุกนะ อืม แซ่บคือจั่งเห็ดระโงกบ้านเราหวานแซ่บพี่น้อง แกงแซ่บป่นก็แซ่บ เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บเห็ดเห็ดอันนี้นะมักกินยายเมน่ะ อืม มักออกอยู่นำเดิน อืมตัดออกซะ เน่า เน่าอะไรก็บ่เอา อืม ตะไคร้เพิ่นนี่ นี่นี่สิเอาไป ไป ตำแจ่ว อืม นี่บ่มั่นใจถอนมานี่ ลางเที่ยก็บ่มั่นใจนี่ ว่าบ่มั่นใจเราก็บ่เอา <laughs> เพราะว่าเพิ่นจะมีคู่เหมียนนะพี่น้องก็สิเว้านี่ลำไรเนาะเว้าดุเนาะ อืม มีคู่เหมือน อืม อืมบ่บัดนี้พี่น้อง มันตั้งหลายพุ่น อืม ได้เยอะแยะ อืม อืม มันสิมักออกนำเดินน่ะพี่น้องอื้อถ่ายบรรยากาศสู่เบิ่ง หาเลาะเบิ่งนำเดินนำหยังนำกันอู้นกไปหุ่นละพุ่น นะจนว่าเน่าออกหลายหลายพี่น้องเห็นหลายอยู่เน่าเบิดพุ่นน่ะ โอ้ยมีแต่เห็ดเน่าพุ่น ขาวๆแม่นเบิดเด้น่ะออกก็ยามใดบุนี่ อืม อืมพี่น้องพุ่นนี่สองดอกหนึ่ง ป๊าดคืองามคักแท้ งามโพดงามโพดบักโม่บักแตง โอ้ย อื้อ เด้อพี่น้องมาเก็บ เห็ดไข่มุกนำกัน เก็บสู่เห็ดที่กินได้ อืม อืม เห็ดไข่มุก อืม งามเนี่ยเห็ดไข่มุก ปาด มาพี่น้อง ปาด อุ้ย ได้กินเห็ดแซ่บ อือ ไข่มุก แซ่บแซ่บพี่น้องเห็ดอันนี้นะ ยังเห็ดนางโงกบ้านเฮานี่ นี่ โอ้ขอเหยียบอันนึงคุณ อืม อืม ตั้งหลาย อืมดอกหนึ่ง ใครอยู่มาทางนี้ทากบ่แห้งพี่น้องจ้ะ อืมทากบ่หลายมาทางนี้ อืม บ่ค่อยมีทากกินพอปานใด อืม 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 ผึ้งขาลาย กำลังอันสิออกพี่น้องเห็ดผึ้งขาลายมื้อนี้ นี่ นี่แหละจักบ่มีแนวเจาะ อืม อืม <laughs> ก้อยก็แซ่บเดะพี่น้อง ไปก้อยไปเฮ็ดให้กินได้หลายเมนู อืม อืม ผึ้งขาลาย อืมออกนะ อืม เห็ดไข่มุก อืม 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 เห็ดไข่มุกพี่น้องจ๋านี่ อืม อันนี้มันเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง อืม ดอกนึง เห็ดผึ้งหวานดอกที่สองพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานดอกที่สอง ปิดหลุมเพิ่นไว้ นั่นแหละ อืม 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 เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแม่มด ปาดพี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่พุ่นน่ะ ปาดเห็ดผึ้ง ปา เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นะ ปาด โอ้ยเก็บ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 พี่น้องเก็บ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  ค่ะ อืม อืม เป็นคอมเมนต์มาว่าคือบอกกระตามาใส่ยายเม่ว่าซั่น พี่น้องข้อยบ่ค่อยถือกระตาดอก บางทีมันไปเฮ็ดงานกับมันลางเที่ยก็เลยเข้าป่าเลยสินะมันยากพี่น้องจ้ะ ข้อยใส่ถุงบอกถุงพายแล้วก็ แล้วก็แล้วเลยจ้ะ นี่ ใส่ถุงพายแล้วก็แล้ว ดอกนึง อืมตั้งหลายเนาะ พอยังบ่จบเนาะข้อยใส่ถุงพายพี่น้องบ่ได้ยาก ย่างเลาะไปสบายบ่ต้องถือตอกกระตอกกระตายากจ้ะ ยายมีเป็นคนง่ายๆอืม เลิกจากงานแล้วแวะเข้าป่า ได้ลอกซักแล้วก็เข้าป่าเลยบ่ต้องไปถือกระตาอุยุอาญะพี่น้องจ้ะพุ่นได้หลาย สิไปตัดบ้านอีกมันเน่าก็มีพี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้ง แม่มด อืม อันนี้คือเห็ดนั่น เห็ดอันผึ้งขาลายพี่น้อง อืม อืม ผึ้งขาลาย อืม ดอกนึง ขาลายกำลังสิออก แม่มด เน่า แม่มด เดี๋ยวมันย่างผ่าน ข้างน้ำมันร้อนแล้วขูดขูดขาเพิ่นออกแล้วไปลวกพี่น้องเพิ่นจังบ่แหล่นี่ขาเพิ่นนี่ ขาเพิ่นสิออกดำๆคันเราบ่ขูดออกนั่นเพิ่นสิดำพี่น้อง เว้าสู่ฟังอีกก่อนจ้ะนี่ขูดตรงนี้ออกแล้วเราก็ลวกเลยจังเอามาเฮ็ดกินนี่ เห็ดผึ้งอันนั้นเห็ดผึ้งขาลาย อืม ป๊าดแต่เบิ่ง ดอกนึง แต่เห็ดผึ้งแม่มด ป๊าดแล้วเบิ่งดอกนี้พี่น้องจ้ะ อือเบิ่งนี่ อึบเน่าแล้ว ใหญ่คักเนาะพุ่นน่ะ ผึ้งแม่มดมาพอต้นเฒ่า ได้ดอกเดียวนี่ ดอกน้อยเพิ่น ดอกเถาปล่อยมันซะ เขาเลาะเบิ่งอยู่ในป่าหกๆจั่งซี้เพิ่นยังยังบ่ทันได้เห็นออกพี่น้อง สิมักไปออกอยู่นำแปลนๆนำดอกนำเดินแหม เห็ดอัน นั่นนะ เห็ด ผึ้งแม่มด นำป่าจั่งซี้บ่ค่อยออกแหม เนี่ยออกไปย่างนำดอกนำเดินเบิ่งพี่น้องสิได้เก็บนำป่านี่เลาะเบิ่งจนขาลาปังซางบ่มี ไปเบิ่งนำดอกนำเดินนำกันพี่น้อง ยังไม่เห็นสักดอกออกมาทั้งเดินนี่ก็ได้ พุ่นน่ะพี่น้องได้มานะ อันนี้มันเห็ดอันนั้น เห็ดไข่มุกจ้ะตัวนี้เห็ดไข่มุก โอ้ยได้กินเห็ดไข่มุกมานเห็ดไข่มุกมื้อนี้พี่น้องพุ่นนะอันนี้คือเห็ดไข่มุก อันนี้มันเห็ดอัน อันนั้น เห็ดผึ้งแม่มดได้เห็ดตะปูมาพร้อมพี่น้องตะปูสองดอก อันนี้มันเห็ดผึ้งแม่มดพี่น้องมื้อนี้ก็มานคือเก่าจ้ะ นี่เห็ดผึ้งแม่มดแน่กับเห็ดอัน ผึ้งขาลายแน่พี่น้องนะ เห็ดไข่มุกจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องอยู่สมองสุบอนจ้ะ เห็ดไข่มุกได้หลายมื้อนี้พี่น้อง ถ้าแม่ก็สิเฮ็ดแนวกินก่อนพี่น้องจ้ะ ได้หลายเติบจ้ะมื้อนี้ก็เลย